สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอีสานพากินชมเที่ยวครับ วันนี้กะมากินตำบักม่วงครับ แบบ เด็กๆครับ ลูกชายเฮ็ดครับจักเฮ็ดแบบใดบ่แซ่บบ่แซ่บผมก็บ่ฮู้คือกันนะครับน่าจะแซ่บอยู่ล่ะครับ วันนี้กะ มากินตำบักม่วงครับ นี่ก็ไข่เจียวครับ ลูกชายทอดเองครับแต่คือบ่คือครับดำจุ่มกุ้มอยู่ครับ อันนี้ก็ต้มไก่ครับต้มไก่ลูกชายเฮ็ดจังคุเละคุเละมานะครับแต่ที่แซ่บบ่เทียบนี่กันน้ำจิ้มเนาะครับหนึ่งแก้ว นะครับ
มากิน
นี่ครับ น้ำส้มโอ้ยวันนี้ครับแซ่บแซ่บแซ่บครับ
มุนกุ๊บ
อือหือแซ่บแซ่บ
ตอนหนูเผ็ดหนูไม่ได้กินน้ำนะตอนหนูเผ็ดอ่ะ
เอ้ย ใส่พริกหลายก็เผ็ดใส่พริกหน่อยพริกหลายก็แซ่บใส่พริกหลายแห้งแซ่บคักครับ อือหือ นะครับ แซ่บครับนี่ครับ อือหือ ต้มไก่ครับต้มไก่ นี่ครับน่ารักทุกอย่างนี่ครับ ต้มไก่กับมีแต่พริกครับมีแต่ผัก
มากินเด้
แซ่บครับ
อซุ่ม
มาดูมากินได้ครับพี่น้องว่าแซ่บ เมยแซ่บคักครับโอ้ย นะครับ โอ้ย มันกินเองแซ่บที่ข้าวเหนียวร้อนๆเล็กน้อยครับนี่ก็บ่มีข้าวเหนียวแล้วครับ อือหือ ต้มไก่ครับ แซ่บแซ่บ แซ่บครับครับ อือหือแซ่บนี่ครับ อือหือ ให้เกียวบอกว่าลูกชายบอกว่าเอาไปกินกับข้าวแลงครับว่าสิกินก็บ่ได้กินครับ ว่าอยากกินตำบักม่วงก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า นี่ครับ หอมๆครับ อืม อุ๊ย รดน้ำครับ อือหือหือ
โอ้ยหิวน้ำ เผ็ดเผ็ดเผ็ดกินน้ำแข็งก่อน
นี่ก็ไก่ครับ นี่ครับ นี่ครับ ไก่ ไก่ย่างนะครับ นี่ครับ แซ่บๆ อุ่น กินกันครับ โอ้ย มากครับ
ม่วนกุ๊บ
มะม่วงกันครับ อื้อหือ มันยังบ่ไหว แซ่บคักขนาดนั้นครับ
หนูเลยทำเองอะ
โอ้ย มาหนูทำ ไก่ครับ ไก่ ไก่ ไก่
ก็หนูทำเองอะ
แซ่บ
แซ่บ
มากินนำกันครับพี่น้องครับ มากินนำกัน แซ่บแซ่บครับ แซ่บคัก
ม่วนกุ๊บ
แซ่บบ่
แซ่บ
พุ่นน่ะ ลูกชายบอกว่าแซ่บคัก เพิ่นเฮ็ดเอง เพิ่นบ่เอิ้นเฮ็ดก็สิบ่แซ่บว่าซั่นเพิ่นว่า กินไก่ กินตำส้มครับ เป็นน้ำแกงไก่ครับ อื้อหือ ครับ อื้อหือ แซ่บคัก นี่ครับ นี่ครับ
อย่างแซ่บ เดี๋ยวหนูไปบอกย่าก่อน
ครับ ออกมา ออกมา สวัสดีครับ
วันนี้มากินตำบักหุ่ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อมีคลิปต่อไปให้อีกนะครับ จะออกมาแบบไหนคอยดูกันนะครับ ว่ามีคลิปแบบไหนออกมานะครับ
มื้ออื่นเราจะทำอะไรนะ ทำกินทุเรียน
กินทุเรียน คลิปกินทุเรียนนะ ต่อไป
มีหลายคลิปอะ หนูจำคลิปไม่ได้แล้ว
แซ่บครับ อันนี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย